สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามากันอีกกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่องของ Panclick Channel จะครบ 1,000 sub แล้ว ก็เอาง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ inshot ครับ ก่อนอื่นนะครับเราดูไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดลงในเครื่องนะครับ ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ถ้าสำหรับ Android ก็จะเป็น Play Store นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้โทรศัพท์เป็นการตัดต่อนะครับ ช่วยได้เยอะเลย เรามาดูวิธีใช้งาน วันนี้เราก็มาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ก็หลังจากที่เราโหลด inshot มาแล้วนะครับ แอปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เข้าไปในแอปเลยนะครับ เมนูให้เราเลือกอยู่ 3 แบบนะครับ จะเป็นวิดีโอรูปภาพ คอล่านี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับการตัดต่อภาพนะครับ รูปภาพนี่ก็คือการแต่งภาพนะครับ ส่วนที่เราจะใช้กันนะครับ จะอยู่ที่วิดีโอนะครับ เราเข้าไปเลย อันนี้เขาก็จะให้เราเลือกเป็นวิดีโอที่เราถ่ายไว้ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นวิดีโอปลานะครับ นี้เราถ่ายไว้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันแรกนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็ว ก็จะเป็นผ้าใบนะครับ ผ้าใบนี้คือการตั้งค่าหน้าจอของวิดีโอนะครับ หน้าจอของเรานี่จะเป็นสัดส่วนแบบไหนนะครับ ถ้าสัดส่วนไม่มีเฟรมก็คือจะเป็น standard ที่เราถ่ายมาเลยนะครับ1:1 ก็คือจะเป็นเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ4:5 อย่างนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันนะครับ จะเป็น 16:9 นะครับ เป็นหน้าจอ wide screen นะครับ เดี๋ยวเราก็เลือกตัวนี้ไปเลยนะครับ ส่วนอื่นนะครับก็จะมีให้เลือกอีกมากมายนะครับ อย่างนี้เราค่อยเจาะลึกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาคือซูมครับ ซูมนี่ก็คือการซูมเข้าของเฟรมนะครับ เฟรมภาพนะครับ กับออกนะครับ ก็จะสามารถย่อขยายได้นะครับ โดยใช้ 2 นิ้วของเรานะครับ หนีบเข้าหนีบออกนะครับ กางเข้าแล้วก็หุบเข้านะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาก็คือพื้นหลังนะครับ พื้นหลังเราสามารถปรับได้ในกรณีที่เราเปลี่ยนเป็น background สีอย่างนี้ฮะเราย่อลงไปแล้วไอ้ตัวที่เป็นขอบภาพมันจะเป็นสีต่างๆที่เราปรับนะครับ ต่อมาเรามาดูเพลง การใส่เพลงนะครับ ตามเมนูเลย เพลงของเราก็จะมีให้เลือกเป็นอยู่ในโปรแกรมก็จะมีเสียงต่างๆนะครับ นี่ต่างๆนะครับ สมมติถ้าเราจะใส่นะครับสักเพลงสักเสียงหนึ่งนะครับ ปุ๊บเข้าไปนะครับมันจะขึ้นตรงหน้าจอนี้นะครับว่า มีเอฟเฟกต์ตัวเสียงนะครับเราก็ลอง play ดู ในเสียงเพลงเราสามารถปรับความดัง ได้นะครับต่อมานะครับ เรามาดูตัวสติกเกอร์นะครับที่ inshot เขามีมาให้นะครับ ตัว inshot มีมาให้จะมี มากมายหลากหลายแบบนะครับแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้อยู่ในแอปมันเลยนะครับตัวนี้แอปก็จะมี ให้เราเลื่อนดูอันนี้ผมได้ดาวน์โหลดขึ้นมา ในเครื่องถือว่าเยอะมากแล้วนะครับก็มีลูกเล่นมากมายนะครับ ตัวนี้เราก็ค่อยๆ เข้าไปดูนะครับเผื่อมีดาวน์โหลดใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมจะลงสัก ตัวหนึ่งถ้าเราเลือกเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ย่อขยายได้นะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถใส่ข้อความได้นะครับ ข้อความ ก็เราก็สามารถพิมพ์ เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เราจะลองพิมพ์ ข้อความลงไปนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไตเติลของคลิปได้เลยนะครับ เราก็ลองเล่นดู มันยังทื่อๆไปใช่ไหมครับเราก็สามารถ double click เข้าไปในเฟรม ของตัวหนังสือนะครับมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็การแก้ไขตัวหนังสือเรามาเลือกส่วนที่เป็นรูปจานสีก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสี ของตัวหนังสือได้นะครับ ก็จะมีแบบ ทันสมัยมีอย่างนี้ให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกให้มันเข้ากันกับ วิดีโอของเรานะครับ กรอบตัวหนังสือก็สามารถเลือกได้ เงาฉลากความทึบแสงฉลากก็คือแถบนะครับ แล้วก็ความทึบแสงก็คือค่าความจาง ความหนาของ ตัวหนังสือนะครับ ก็คือให้จาง ซึมไปในวิดีโอหรือว่าจะให้เด่นก็คือ 100% และต่อมาก็จะเป็นแบบตัวหนังสือนะครับถ้าตัวหนังสือภาษาไทยน่าจะเป็น แบบเดียวนะครับแบบเดียวกันหมดทุกฟอนต์ เราก็จะเลือกเป็น Standard นะครับเป็น System ที่เขามีให้มานะครับแล้วก็สามารถนำเข้าฟอนต์ได้นี่เรายังไม่ได้เข้าถึงจุดนั้นนะครับ ต่อมาก็ดูตัวการเคลื่อนไหวนะครับการเข้าเฟรม อย่างนี้นะครับความเร็วปรับความเร็วได้มีเอฟเฟกต์แบบตลอดเวลาก็มีครับแบบนี้หมุนพวงสว่าน หรือจะเป็น ดุกดิกดุกดิกนิดนึง อย่างนี้นะฮะ เป็นไงฮะยากง่ายอยู่ใช่ไหมครับ แต่เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ อันนี้เราข้ามมาถึงฟิลเตอร์แล้วนะครับ ฟิลเตอร์ก็คือการ ปรับแต่งภาพ อันนี้จะเป็นค่า ที่เขาเซตมาให้นะครับ จะมีชื่ออยู่ใต้ ค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bright ความสว่างนะครับ story warm ก็คือออกสีอุ่นๆเหลืองๆนะครับ อันนี้เราก็สามารถปรับความจางของเอฟเฟกต์ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราลดมันก็จะค่อยๆจางไม่ให้แข็งเกินไป หรือว่าไม่ให้สว่างมากเกินไปนะครับ เราก็สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ รวมไปถึงการปรับค่าที่แยกย่อยเข้าไปอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างที่จะปรับแยกขึ้นมา หรือว่าจะเป็น contrast โทนสีอุ่นนะครับ อันนี้สามารถปรับได้ในโหมดแอปฟรีนะครับ อันนี้เราสามารถปรับได้ทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น curve แสง curve สีนะครับ ได้หมดนะครับ ความคมชัดนะครับ มันก็จะดูสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึง ต่อมานะครับ เราข้ามมาที่ ถ้าวิดีโอเรารู้สึกว่าเราอยากตัดส่วนไหนออกใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปที่รูปกรรไกรนะครับ มันก็จะมีแบบตัดขอบ หน้าหลังนะครับของหัวคลิปนะครับ ก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างนี้ครับ ถ้าเราอาจจะเอาแค่กี่ดูเวลาดูอย่างนี้นะฮะ หรือว่าคัดก็คือตัดระหว่างกลาง ว่าตัด ตรงแถบสีดำๆที่เราเห็นก็คือมันจะหายไปนะครับ ถ้าเรากดเครื่องหมายถูก แล้วก็ split เรียกถูกหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือการตัดแยกออกจากกันเฉยๆนะครับ ใน Apple นะครับ หรือ iPhone นี่จะมี เมนูอยู่ข้างนอกอีกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็คือ Split ที่อยู่ข้างนอกนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกตำแหน่งก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Split ปุ๊บ มันก็จะแบ่ง คลิปนี้เป็น 2 คลิปแล้วใช่ไหมฮะ คลิปแรก 53 วิ คลิปที่ 2 ก็ 12 วินาที ถ้าเราย้อนกลับมันจะมีลูกศรอยู่ มุมบนเครื่องมือนี่นะครับ เรากดลงไปเมื่อย้อนการใช้เครื่องมือล่าสุดก็คือการ split แล้วก็รูปถังขยะนี้ก็คือการลบทิ้ง เราเลือกก่อนแล้วเราค่อยมากดรูปถังขยะนะครับ คลิปนั้นก็จะหายไปนะครับ ต่อมาก็เป็นเสียงนะครับ ในกรณีที่คลิปเรามีเสียงแต่เราไม่อยากให้มี เราก็สามารถลดเสียงให้เหลือ 0% ได้ หรือว่าอยากให้มีเสียงเบาๆจางๆ ถ้าเสียงดังเกินไป หรืออยากให้เสียงนั้นเสียงในคลิปดังขึ้นก็เพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็จะเพิ่มให้เราต่อมา ก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับใกล้จะจบแล้ว ตรงนี้ก็คือการทำสำเนาหรือการทำคลิปซ้ำ การทำคลิปซ้ำก็คือการกด เข้าไป1ครั้งมันจะทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาอีก1คลิปนะครับเป็นคลิปเดียวกันคือการคัดลอกนี่เองนะครับ และต่อมาก็เป็นการ หมุน ในกรณีที่เราถ่ายวิดีโอมาแล้วมันกลับหัวกลับหางหรือยังไงเราสามารถที่จะหมุน วิดีโอนั้นให้ไปอยู่ตามทิศทางที่เราต้องการได้นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น standard ที่เราถ่ายมาถ้าเรากลับมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะได้ภาพที่แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวเราลบคลิปนี้ออกไปก่อน กดเครื่องถังขยะปุ๊บ ต่อมา อันนี้คือการ mirror นะครับพลิกซ้าย เดี๋ยวจะลองคลิกพลิกแล้วก็ปิด สังเกตไหมครับจากปลาเมื่อกี้มันอยู่ฝั่งหนึ่งพอเรากด พลิกซ้าย มันก็พลิกไปเรียบร้อยใช่ไหมฮะ พลิกไปอีกด้านหนึ่งมันเรา mirror ภาพนะครับ ต่อมา การตรึง การตรึงคือการหยุดช่วงเวลานั้นไว้ประมาณ3วินาที ก็คือจะทำให้มัน stop ปุ๊บอย่างนี้3วินาทีนะครับภาพจะอยู่ค้างอยู่จุดนั้นวินาทีนั้นอยู่3วินาที เพื่อให้เป็นการ stop ภาพโดยที่เราจะไม่ทำให้วิดีโอนั้น หายไปหรือยังไงนะครับนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ และสุดท้ายคือการม้วนกลับ การม้วนกลับนะครับก็คือการ reverse ภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจะเป็นยังไง เรากดที่คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็กดปุ๊บ ก็จะมีการประมวลผลวิดีโอก่อนนะครับเพื่อจะปรับวิดีโอจากการเดินหน้ากลายเป็นการ ย้อนกลับถอยหลัง แต่ถ้าเราเป็นคลิปการเดินอย่างเงี้ยมันก็จะ จากการที่เราเดินหน้าไปใช่ไหมมันก็จะเดินถอยหลังปุ๊บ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 ก็จะได้อารมณ์อีกแบบนึงนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นปลาว่ายน้ำถอยหลัง นี่คือปลาว่ายน้ำถอยหลังนะครับ ก็จะดูแปลกๆอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือการเล่นฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ใน inshot นะครับ ส่วนลูกเล่นอื่นๆซับซ้อนซับซ้อนลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำเป็นคลิปเทคนิคการใช้ เครื่องมือต่างๆให้ลงลึกขึ้นมากขึ้นนะครับแต่ สำหรับตัว inshot มันก็จะมีพื้นฐานเครื่องมือประมาณนี้นะครับที่ไม่ยากได้ยากอะไร เกินไปแล้วก็ไม่ได้ ดูง่ายง่ายจนเราดูแล้วน่าเบื่อครับมันก็จะมีลูกเล่นต่างๆอยู่ข้างในอยู่นะครับ อันนี้ครับก็จะว่ายถอยหลัง และเมื่อเราทำเสร็จใช่ไหมครับ เราจะเซฟ มันจะมีรูปลูกศรอยู่บนมุมขวามือนะฮะ เราก็กดเข้าไป ตัวนี้ก็จะให้บันทึกเลยนะครับ กดเข้าไป ในการบันทึกก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาวิดีโอนะครับ ถ้าวิดีโอมีขนาดความยาวมากกว่า 10 นาทีก็จะใช้เวลา ในการ บันทึกนานหน่อยนะครับ แต่ต่ำกว่านั้นก็จะเร็วแล้วแต่เครื่องแล้วก็แต่สเปคและขนาดวิดีโอนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ มากดดูที่การเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาว่ายน้ำถอยหลังนะครับ ภาพก็ค่อนข้างที่จะชัดเกือบเท่าต้นฉบับที่เราถ่ายเลยนะครับ ไม่มีการบีบอะไรให้ดูน่าเกลียดหรือ ดูแล้วมันดู ไม่ลื่นตานะครับ ไม่มีกระตุกนะครับ ที่ใช้มาเกือบ หลายๆคลิปนี่ก็จะไม่มีปัญหา สำหรับแอปอื่นๆนะครับที่ ผมใช้นะครับ ก็จะเริ่มมีตัว VLLO นะครับ KineMaster VO Server นะครับ แล้วก็ inshot ที่ใช้ประจำนะครับ ส่วน YouTube กับ YouTube Studio นี่เราก็จะใช้อัพ YouTube นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน แล้วก็ วิธีการอัพ วิดีโอลง YouTube นะครับสำหรับใครที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับก็ อย่าลืมนะครับ ขอเพื่อนๆฝาก แชร์กดไลค์กดติดตามช่องพันคลิกด้านล่างนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับ ผมจะพยายามอัพคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ก็สำหรับการรีวิวการใช้งานเบื้องต้นของแอปพลิเคชัน inshot นะครับ ก็มีเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ส่วนจะมีอะไรลึกๆกว่านั้น เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ